อ้อมใจนี้แล้วไปมัด
น้ำเย็นดีไหม เย็นร้อนเหรอ <laughs> บ่เย็นเลย
บ่เย็นเลยเราผูกคู่
มันต้องไปโน่นนน
เราผูกคู่เราบ่ได้ผูกเส้นเดียว
แต่ว่ามันน้ำมันแรงอยู่นู่นน้ำมันแรง
มันก็ยาวเติบไปเสร็จแล้วก็แยกเอาที่ตัวนึงไปเส้นหันตัวนึงมาข้างพี่ผูกข้างพี่เฮ็ดสามเหลี่ยม เอาเอาหมองที่เอาเส้นหนึงมาใหม่นี่
อ่ะ
เอาปลูกข้างใต้ก็ได้ลูกเนื้อปลูกนี่ก็ได้ลูกอ้วน ว่าให้เด็กหน่อยมันถึงเล่น
น้ำมันแห้งหลาย น้ำแห้งหลายจนในขึงเสือกอัน
เออ
ขึงเสือก
เอาเอา
ขึงเสือกรัดไว้แม่นบ่
ถึงเอาถึงไปมุมหนึ่งก็ได้ตัว
ขึงเสือกรัดเด็กหน่อยไว้
เออ แรงๆ
ฮะ
แดดโคตรร้อนเลย
เออโน่นต้องไปเล่นร่มๆนู่น ใต้ไอ้นั่นน่ะใต้แพนู่นน่ะ
เนี่ยใต้แพนี้ แต่น้ำมันไหลดี
แต่ว่าอยู่พุ่น
ฮะ ต้มลาว ต้มลาวปลาข้างใส่ผักกระแยงลาบ ลาบปลาข้าง ตำปูปลา